สวัสดีครับญาติธรรมเพื่อนสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูง แล้วก็ลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยยะตลอดจนทุกท่านที่เปิดมาชมคลิปของอาจารย์ชัยยะนะครับคลิปอาจารย์ชัยยะนี่ก็จะ นำเสนอเพื่อเป็นวิทยาทานส่วนมากจะหนักทางเรื่องเครื่องรางแล้วก็ การ ของเก่าของโบราณฮะก็คลิปก่อนๆจะว่าถึงเรื่อง ที่ตักยาเป็นงาช้าง ที่ เครื่องเข้ายาเขาเรียกเป็นฝนยาเนี่ยเป็นงากระเด็นอันนี้ไม่ใช่ มันไม่บาทสองบาทมาฝน <laughs> สมัยโบราณนี่ การที่ใช้ยาระดับนี้ต้องเป็นอาจารย์ที่เก่งๆมากหมอที่เก่งมากเลยถ้าเป็นของจีนที่เรียกหมอหัวโต ถ้าสมัยพุทธกาลเรียกพ่อหมอชีวกโกมารภัจระดับนั้นเลยครับถึงใช้วัสดุพวกนี้เป็นยาได้ไม่บาทสองบาทเป็นปลายงากระเด็นเนี่ยรอยฝน ชิ้นนี้เป็นขนายกระเด็นขนายก็คือช้างที่ อาจจะเป็นช้างตัวเมียก็ได้ครับแล้วก็หรือว่าช้างสีดอช้างสีดอคือช้างตัวผู้ที่ไม่มีงามันจะมีขนายเงี้ยอันนี้ก็กระเด็นมาแล้วก็เขามีการรอยฝน อีกชิ้นหนึ่งก็เป็น เขาเรียกกามช้างโบราณเลยเก่าแก่มาก แห้งจนแตกเลยเนี่ยรอยฝนยา ทำไมถึงรู้ก็นี่ไงรอยอยู่ที่รอยฝนยา เพื่อเข้ายาต่างๆติดจากคลิปที่แล้วจะเล่าถึงประวัติของ ญาติผู้ใหญ่ของอาจารย์ชัยยะท่านเป็นคนไทยแท้ๆเลยไทยโบราณ บ้านท่านอยู่แถวคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี สมัยก่อนไม่มีถนน อา <laughs> จารย์ชัยยะทันไฟฟ้ายังไม่มีเลยเมื่อพ.ศ. 2510 กว่าอาจารย์ชัยยะเกิด 2511 ทัน แต่ไม่ทัน ไอ้ชวดทันตอนท่านเสียด้วยแต่เป็นบั้นปลายชีวิตแล้วท่านชื่อชวดคำฤทธิ์เพชรนินเนาะชวดคำฤทธิ์เพชรนินเนี่ยท่านเป็นหมอยาประจำตำบลเลยไม่ใช่หมอวิทยาศาสตร์นะ หมอยาของท่านก็จะมีตัวยารักษานั่นแหละ แต่นี่สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้สัญจรทางเรือมันจะมีคลองซอยคลอง7คลองอะไร1 2 4 5 6 7แต่เป็นคลอง16ตอนตกเย็นเนี่ยเรือมาจอดที่ท่าน้ำหน้าบ้านชวดเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับทันอาจารย์ชัยยะเคยเห็นอยู่ มาทำไมครับเอาเด็กมาขวาดยาเคยถ้าอายุ เด็กสมัยนี้ไม่ได้ขวาดยาแล้วสมัยก่อนต้องเด็กอายุประมาณ ผู้ใหญ่ตอนนี้ต้องอายุ 30-40 ขึ้นน่ะ ถึง เขาจะเด็กมันจะร้อนในมันจะตรงคอข้างในมันจะเป็นเขาเรียกเป็นซางเหมือนมันมีเม็ดๆขึ้น เขาจะมียากวาดเนี่ยกวาดยามาให้ทวดกวาด ทั้งหมู่บ้านอ่ะ <laughs> ทั้งตำบลเด็กไม่สบายยิ่งอากาศเปลี่ยนเริ่มหนาวๆเขาจะเป็น ตอนนี้ ทวดคำฤทธิ์เพชรนินเนี่ยท่านจะมีตำราท่านบอกว่าเป็นยา ผีบอก แต่ตอนหลังอาจารย์ชัยยะมาดูไม่ใช่ผีนะท่านมีเทวดาที่อยู่กับท่านคือ พ่อหมอชีวกเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะเพราะโหนวดเขาท่านเหมือนเลย จะขาว เหมือน แต่ท่านไม่รู้ไงก็แปลกนะแต่หรือท่านจะรู้ก็ได้แต่เราไม่รู้ว่าท่านรู้ พอกลางคืนเนี่ยคนหามมาป่วยมาเยอะแยะเลย ต้องมานอนค้างหนึ่งคืน แล้วก็เตรียม กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งแล้วก็ ค่าครู10 กว่าบาทมั้ง2 บาทสมัยก่อนบาท2 บาทเลยแหละแล้วก็กล้วยน้ำว้าหวีหนึ่งมาเป็นขึ้นพานครูไหว้ครูบาอาจารย์ ตกกลางคืนท่านก็จะ วิธีวินิจฉัยไม่เหมือนหมอธรรมดา กลางคืนท่านจะฝันว่าคนที่มารักษาที่มานอนค้างเนี่ยเป็นอะไรแล้วจะใช้ตัวยา แบบไหนรักษาหายทุกราย 99% น่ะเผื่อไว้เปอร์เซ็นต์ไม่หาย หายทุกราย ท่านบอกมีกลางคืนจะฝันเขาเรียกท่านบอกว่ามีเขาเรียกยาผีบอกแต่จริงๆไม่ใช่ผีบอกหรอกท่านอาจจะมีเซนส์มีเทวดามาบอกท่านครูบาอาจารย์ที่อยู่กับท่านมาบอกให้รักษายังไงยังไงแบบไหนบ้าง จน ร้านขายยาที่ตลาดคลองเจ็ดน่ะ บางเจ้าเนี่ยมาขอตัวยาเป็นจดสูตร ไปทำ ยากวาดยาขมอะไรต่ออะไร ตานกร้องทุกวันนี้ยังมีขายเลยโอ้ท่านก็ ถ้าอยู่สมัยนี้ก็100 กว่าปีแล้วอาจารย์ชัยยะอยู่ทันตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ เพิ่งจะไม่ถึง5 ขวบ พอรู้ความประมาณ5 ขวบ6 ขวบนั่นแหละ แล้วตอนหลังท่านเสีย ตอนท่านเสียเนี่ยอาจารย์ชัยยะเป็นนั่งดูเลย ถ้าไม่นอนเสียนะท่านนั่งสมาธิเสียโอ้ถ้าเป็นสมัยนี้เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระนี่เขาเรียกทางจีนเขาคุรุเลยนะ คุรุเลยคือเราเอาร่างท่านไปตั้งบูชาได้ฮะจะแห้งเพราะตอนนั้นท่าน ก็แข็งไปหมดแล้วขาเขอมัน ไอ้ที่นั่งเสียเพราะท่านนั่งสมาธิจนเส้นมันยึด เส้นยึดแล้วอันนี้นอนไม่ได้นั่งอย่างนั้นแหละจนเสียชีวิตเลย นั่งอย่างเงี้ยเป็นเดือนๆเลยจนตอนหลังท่านเส้นยึดหมด แต่ท่านยังทานอาหารได้ตอนหลังท่านก็ หนีไม่พ้นวัฏฏะสงสารเกิดแก่เจ็บตายแม้กระทั่งตัวเองเป็นหมอยานะรักษาตัวเองไม่ได้ ก็ต้องไปตาม วัฏฏะสงสาร เสียชีวิตในที่สุดอันนี้สุดยอดครับเป็นภูมิใจว่าบรรพบุรุษของอาจารย์ชัยยะเนี่ย เป็นหมอยาที่ มีชื่อเสียง แล้วก็ รักษาหายเก่งเก่งมากไม่ถึงเรายังไม่พูดว่าเก่งที่สุดเก่งมากในยุคนั้นเลย ยุคเมื่อ เกือบ100 ปีที่แล้วอ่ะ ประมาณ ยุคประมาณตอนนี้อาจารย์ชัยยะ60 กว่าปีขึ้นไปอ่ะ จนถึงร้อยกว่าปีอ่ะต่อชั่วชีวิตที่ท่านอยู่ ครับคลิปนี้ก็ประวัติของ ทวดคำฤทธิ์เพชรนิลหรือว่า พ่อหมอคำฤทธิ์เพชรนิลนามสกุลทุกวันนี้นามสกุลฤทธิ์เพชรนิลยังอยู่นะเป็นนามสกุลของคุณตา อยู่คลองเจ็ดเยอะเลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับคลิปนี้ยาวหน่อย